สวัสดีครับ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่เคารพรักนะครับ เล่าเรื่องนิทานbypduck วันนี้ขอนำพาคุณผู้ฟังมาพบกับเรื่องราวของผีสาว ผู้ที่เฝ้ารอสามีของเขาอยู่หลายภพหลายชาตินะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น โปรดติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ยังมีเศรษฐีแก่ๆอยู่คนหนึ่ง เขามีนิสัยตระหนี่ขี้เหนียว ไม่ชอบคบหาสมาคมกับผู้ใด วันๆเขามัวแต่ยุ่งกับกิจการ โรงสีข้าวของเขา เขาจึงไม่ค่อยมีเวลาให้กับใคร แม้กระทั่งลูกเมียของเขาเอง เสี่ยชัยในวัย60ต้นๆ เขาได้สานต่อกิจการโรงสีข้าว ต่อจากคุณพ่อของเขานั่นเอง และเสี่ยชัยได้แต่งงานอยู่กินกับนางพิมพ์ ทายาทคนเดียวของเสี่ยเม้ง เจ้าของธุรกิจขายปลีกรายใหญ่ เขาทั้งสองคนได้มีบุตรชายอยู่หนึ่งคนชื่อว่าตะวัน ตะวันเป็นเด็กหนุ่มคนรุ่นใหม่ไฟแรง มีนิสัยค่อนข้างเป็นคนเรียบง่ายสมถะ เป็นคนช่างสังเกตแต่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่ง ตะวันได้ไปเจอกับเพื่อนเก่าสมัยเรียนมัธยมปลาย ชื่อว่าแดง แดงเป็นเด็กหนุ่มบ้านนอก คนหนึ่งซึ่งมีฐานะพอปานกลาง พ่อแม่ของแดงได้ส่งแดงเข้ามาเรียนหนังสือในกรุงเทพมหานคร แดงจึงได้รู้จักกับตะวัน ลูกชายคนเดียวของท่านเศรษฐี อ้าวตะวัน ไปไงมาไง ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะเพื่อน สบายดีไหมเพื่อน แดงได้กล่าวทักทายตะวันผู้เป็นเพื่อน อ้าวแดง นึกว่าใคร สบายดีไหมเพื่อน ว่าแต่นายล่ะ สบายดีไหม ข้าสบายดี ไม่เจอแกตั้งนานคิดถึงเลยว่ะเพื่อน อย่างนี้มันต้องฉลองสักหน่อยละมั้ง และแล้วเขาทั้งสองคนก็ได้ดื่มกันนิดหน่อย หลังจากที่พวกเขาไม่ได้เจอกันตั้งนานหลายปี แดงเลยเอ่ยปากชวนตะวันไปเที่ยวที่บ้านของเขา ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ห่างไกลจากความเจริญ ถนนยังเป็นลูกรังอยู่เลย ความที่ตะวันเป็นคนสมถะเรียบง่ายไม่ถือตัว เขาจึงตอบตกลงเพื่อนทันที และแล้วพวกเขาทั้งสองคน ก็มาถึงหมู่บ้านทุ่งกระถินจนได้ ตะวันได้นอนค้างบ้านเพื่อนอยู่2 วัน เขาจึงได้เรียนรู้ชีวิตของคนที่นี่ และเข้าใจถึงความเป็นอยู่ของคนต่างจังหวัด ว่าผู้คนแถวนี้เขาจึงมีน้ำใจงดงามยิ่งนัก พวกเขาได้ใช้ชีวิตที่ดูเรียบง่ายและดูไม่วุ่นวาย จนทำให้ตะวันรู้สึกชอบและหลงรัก ผู้คนในหมู่บ้านทุ่งกระถินเข้าเสียแล้ว ตะวันทายาทเศรษฐีได้ชวนแดงเพื่อนของเขา ไปทำบุญที่วัดกัน และในวันนั้นเอง ตะวัน ก็ได้พบกับสัปเหร่อแก่ๆคนหนึ่ง แกมีชื่อว่าลุงคำ ลุงคำเห็นว่าตะวันเป็นคนกรุงเทพ คงอาจจะชอบสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน เขาจึงอาสาพาตะวัน เดินชมรอบๆบริเวณวัด และในขณะที่ตะวันและแดงกับลุงคำ ได้เดินชมรอบๆบริเวณวัดอยู่นั่นเอง ก็ได้มีสายตาคู่หนึ่ง ได้จ้องมองพวกเขาอยู่ นางคือผีสาว ที่ไม่ยอมไปผุดไปเกิด นางมารอตะวันชายคนรักนั่นเอง ตะวันคือสามีของนางในชาติที่แล้ว ซึ่งชาติก่อนตะวันได้ตกน้ำตาย เรือล่มในท้ายวัดแห่งนี้นี่เอง นางผีสาว เมื่อคราวยังเป็นมนุษย์เป็นเมียตะวัน เขาได้ล้มป่วยลงด้วยโรคชราในวัย 78 ปี และก่อนที่นางจะสิ้นใจตายนั้น จิตของนาง ก็คิดถึงสามีของนางเป็นยิ่งนัก นั่นก็คือตะวันในชาตินี้นี่เอง นางจึงได้กลายเป็นผีที่ไม่ยอมไปผุดไปเกิดสักที เพราะนาง ต้องการพบตะวันชายคนรักนั่นเอง ตะวันได้เดินมายังท้ายวัด และได้มองไปยังคลองน้ำ เขารู้สึกคุ้นๆกับสถานที่แห่งนี้ แต่เขาก็นึกไม่ออกสักทีว่าเคยมาที่นี่หรือเปล่า แดง เขารู้สึกคุ้นๆแถวนี้ว่ะ เหมือนเคยมาก่อนยังไงอย่างนั้นแหละ เฮ้ย แกดูละครมากไปหรือเปล่าวะเพื่อน แหมทำตัวเป็นพระเอกเลยนะเพื่อนนะ จริงๆ ข้ารู้สึกอย่างนั้นจริงๆแดง ลุงคำก็เลยเอ่ยปากพูดไปว่า เอาละเอาละพอพอพอไม่ต้องเถียงกันหรอกพ่อหนุ่ม เอ็งสองคนเนี่ยเอาเรื่องหน้าดูเลยเว้ย นี่มันก็โพล้เพล้ใกล้จะมืดค่ำแล้ววะ เขาว่า เอ็งสองคนน่ะนอนกับลุงที่นี่ละ ก็ได้ลุง ผมจะนอนกับลุงที่นี่แหละ ให้มันได้อย่างงี้สิวะ ไม่นึกไม่ฝันว่าลูกเศรษฐีอย่างเอ็งจะชอบทำตัวสมถะเรียบง่ายแบบนี้ เอาละ งั้นพวกเอ็งก็ตามข้ามาละกัน ฝ่ายนายแดง ซึ่งเป็นคนท้องถิ่นอยู่แถวนี้ แต่กลับกลัวผีเอาซะงั้น ลุง ผมไม่นอนได้ไหมฮะ ผมจะกลับบ้านไปนอนกับแม่กับพ่อผมอ่ะ เฮ้ย นี่เอ็งจะทิ้งเพื่อนเอ็งได้ลงคอเลยเหรอวะ ไหนๆก็ไหนๆแหละนอนสักคืนหน่อยเถอะ มันไม่เป็นอะไรหรอก ก็ได้ลุง นี่ โอ้ยตะวัน เอ็งไม่น่าเลยว่ะ เฮ้ย เอ็งก็รู้ว่าข้านี่กลัวผีแค่ไหน เฮ้ยจะปอดแหกทำไมวะเพื่อน นอนคืนเดียวเอง นั่นน่า มันไม่เป็นอะไรหรอก ลุงคำได้พาแดงและตะวัน ไปยังกระท่อมเล็กๆของแก ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก กระท่อมของลุงคำ ดูเงียบวังเวง ยังไงบอกไม่ถูก เพราะว่า กระท่อมของลุงคำ อยู่ท้ายวัด มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมโดยรอบ ลุงคำได้หาข้าวหาปลา มาให้เขาทั้งสองคนได้กินกันก่อนนอน พร้อมกับเหล้าขาวอีกหนึ่งขวด ลุงคำแกเป็นสัปเหร่อ แกเลยไม่มีความกลัวใดๆทั้งสิ้น ใช้ชีวิตแบบชิลๆ เพราะชีวิตของแก อยู่กับคนตายจนชินแล้วนั่นเอง ฮ่าฮ่าฮ่า นี่พวกเอง คงจะกลัวกันละสินะ เอ้ย ไม่ต้องกลัวหรอกพ่อหนุ่ม อยู่กับข้า สบายไปแปดอย่างเลยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเอาสักเป๊กหน่อยไหมพ่อหนุ่ม จะได้สดชื่นกระปรี้กระเปร่า จะได้นอนหลับสบายไงล่ะ โอ้ไม่หรอกครับลุง เชิญลุงตามสบายเถอะ พวกผมเหนื่อยจากการเดินทาง มาทั้งวันแล้ว งั้นก็ตามใจพวกเองละกันแม่มีของดีๆก็ไม่ชอบ นี่มันสดชื่นจริงๆเว้ย <laughs> คืนนี้พวกเองสองคนน่ะหลับให้สบายซะนะ ว่าแต่ก่อนนอนน่ะ อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระกันด้วยนะ เจ้าที่เจ้าทางเขาจะได้คุ้มครองพวกเองยังไงกันล่ะ ได้ครับลุง ผมจะทำตามอย่างที่ลุงคำบอกครับ ตกดึกคืนนั้นนั่นเอง ได้มีเสียงหมาหอนดังมาแต่ไกล ได้ปรากฏร่างของหญิงสาวสวยผู้หนึ่งได้ยืนอยู่หน้ากระท่อมของลุงคำ นางได้จ้องมองด้วยสายตาอันเศร้าสร้อย และพูดออกไปด้วยน้ำเสียงอันโหยหวน พี่ตะวัน พี่ตะวัน มาหาเมียหน่อย ข้าคิดถึงพี่เหลือเกิน พี่ตะวัน ผีสาวแสนสวย ได้ยืนเรียกชายคนรักของนาง และร้องไห้ไปด้วย ต่อให้นางพูดเท่าไหร่ตะวันเขาก็ไม่ได้ยินเสียงของนาง เพราะพลังงานของนางอีกภพหนึ่ง นั้นมีน้อยมากไม่เพียงพอที่จะสื่อสารกับตะวันชายคนรักได้ นางจึงได้คิดหาวิธีใหม่ ว่าแล้ว ผีสาวจึงได้ไปเข้าฝันชายคนรักของนางแทน เขาสองคนได้เจอกันในฝัน คืนนั้นตะวันได้ฝันว่า เขาเห็นตัวเองกำลังจมน้ำตาย และมีหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนร้องไห้อยู่ริมฝั่ง ตะวันสะดุ้งตื่นแต่ร้องโวยวาย ลุงคำสัปเหร่อขี้เมา จึงเข้ามารีบปลุกตะวัน แล้วจุดตะเกียงในทันที เฮ้ย นี่พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม ตื่นสิวะ เอ็งเป็นอะไรไปวะเนี่ย ร้องแหกปากลั่นกระท่อมเชียว คือลุงผมฝันไปนะครับคุณลุง ผมฝันเห็นตัวเองกำลังจมน้ำตายนะครับ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนร้องไห้อยู่ริมฝั่งน้ำนะครับ ในฝันผู้หญิงนั้นน่ะ สวยแต่ตาดุมากครับคุณลุง เอ็งเนี่ยสงสัยจะกินข้าวเยอะไปเว้ย กินเยอะก็เลยฝันเยอะ ฮ่ายบ้าบอจริงๆเลย เสียเวลานอนกันพอดีเลย เอาละ รีบนอนได้แล้ว เอ็งคงจะเหนื่อยมากแล้วสินะ เอาละรีบนอนซะ มันไม่มีอะไรหรอก ว่าแล้วลุงคำก็ได้ลุกไปเป่าตะเกียง แล้วล้มตัวนอนอย่างเดิม เช้าวันต่อมา ลุงครับ เมื่อคืนผมต้องขอโทษลุงด้วยนะครับ ที่แหกปากร้องสลั่นเลย ไม่เป็นไรหรอกพ่อหนุ่มเอ้ยข้าไม่ถือสาหรอก ส่วนเจ้าแดงเพื่อนรัก ดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย เพราะมันเอาแต่นอนกรนอย่างเดียว หลับเป็นตาย ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น แต่ทันใดนั้นเองก็มีพระรูปหนึ่งได้เดินมาหาตะวัน พร้อมกับบอกตะวันว่า คืนนี้ให้ไปนอนที่กุฏิกับท่าน ท่านมีเรื่องจะคุยด้วย ตะวันทำสีหน้างงๆ และก็ตอบรับปากท่านไป หลวงพ่อท่านได้นั่งภาวนาเดินจงกรมทุกคืน ท่านได้รับรู้ถึงเรื่องราวต่างๆ ของชายหนุ่มผู้นี้กับนางผีสาว ท่านจึงเกิดความเมตตา อยากจะช่วย ให้ผีสาวได้ไปผุดไปเกิดเสียที และในคืนนั้นเอง หลวงพ่อก็ได้ปรากฏภายในกุฏิเล็กๆของท่าน แล้วให้ตะวันกับแดงเข้าไปนอนอยู่ในกรด ห้ามออกมา ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ตาม คืนนั้นนางผีสาวก็ออกมาตามหาตะวัน นางผีสาวได้มีร่างกายใหญ่โตสูงเท่าต้นตาล ได้ยืนร้องไห้และเสียงโหยหวน เรียกหาตะวันอยู่ตลอดเวลา หลวงพ่อท่านรู้ด้วยญาณของท่าน ท่านจึงเมตตาจะช่วยให้นางผีสาวได้สมหวัง ได้เจอกับตะวันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่นางจะได้ไปผุดไปเกิดใหม่เสียที หลวงพ่อท่านจึงปลุกให้ตะวันกับแดงได้ตื่นขึ้นมา แล้วท่านก็เดินไปเปิดหน้าต่างภายในกุฏิ แล้วสั่งห้ามไม่ให้ตะวันกับแดงเพื่อนของเขาออกมาจากกลดเป็นเด็ดขาด คราวนี้ตะวันได้เห็นผู้หญิงคนนั้นเข้าเต็มตา เขาจึงได้รู้ว่านางคือผู้หญิงในฝันนั่นเอง พี่ตะวัน พี่ตะวัน ผัวรักของเมีย ข้ารอพี่มาหลายภพหลายชาติแล้ว ข้าดีใจเหลือเกิน ที่ได้เจอกับพี่ ตะวันตกใจกลัวและแทบช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาและแดงได้นั่งตัวสั่นด้วยความกลัวผี แดงตกใจจนพูดไม่ออก ได้แต่นั่งตัวสั่นอยู่ในกลด หลวงพ่อท่านเอ่ยปากขึ้นว่า โยมตะวัน บอกนางไปเสียสิ ว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไร นางจะได้ไปผุดไปเกิดเสียที ตะวันจึงรวบรวมสติและพูดกับผีสาวว่า เจ้าไปผุดไปเกิดซะเถิด ข้าไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกนะ เจ้าไปผุดไปเกิดซะ ถือซะว่าครั้งหนึ่งเราเคยเป็นผัวเมียกันมาในชาติที่แล้ว ข้าขอร้องเจ้าละ เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก ผีสาวได้ยินดังนั้น นางก็น้ำตาคลอและร้องไห้ แล้วพูดกับสามี เธอรักพี่นะตะวัน ข้าดีใจที่ได้เจอกับพี่อีก ข้าพอใจแล้ว ข้าจะไปเกิดใหม่แล้ว เจ้ารอข้านะตะวัน รอข้านะ ตะวันได้ตอบตกลงผีสาวไป แล้วหลวงพ่อท่านก็ได้แผ่เมตตาให้กับนางผีสาว วิญญาณของนางได้รับบุญกุศลที่หลวงพ่ออุทิศให้ จึงทำให้นางได้ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์ นางได้เกิดมาเป็นลูกสาวของยายนีคนในหมู่บ้านทุ่งกระถินนี้เอง 20 ปีผ่านไป นางได้โตเป็นสาว และมีรูปร่างสวยงาม แต่นางกลับมีพลังวิเศษ คือนางสามารถระลึกชาติได้ นางจำได้ว่านางคือใครในชาติที่แล้ว และนางก็ได้ออกตามหาตะวันชายคนรัก จนแล้วจนเล่าก็ไม่พบวี่แววของตะวัน ตะวันตอนนี้เขามีอายุ 45 ปีแล้ว และตะวันได้รับมรดกกิจการโรงสีต่อจากคุณพ่อของเขา วันหนึ่ง ตะวันได้เดินทางมากราบหลวงพ่อ ผู้ที่เคยช่วยเหลือนางผีสาว และเขาในครานั้นเอง หลวงพ่อจึงพูดกับตะวันว่า ตะวันเอ้ย เจ้ามาก็ดีแล้วล่ะ มีคนตามหาเจ้าอยู่รู้ไหม ใครหรือครับหลวงพ่อ เดี๋ยวเจ้าก็รู้เองละ มันหมดหน้าที่ของพระแก่ๆอย่างข้าแล้วละ ข้าช่วยพวกเจ้าได้เท่านี้เองละ ว่าแล้วหลวงพ่อท่านก็ได้เดินเข้าไปในป่าท้ายวัด แต่ทันใดนั้นเองได้ปรากฏร่างของหญิงสาวรูปงาม อายุอานาม20 ต้นๆ นางกำลังช่วยแม่ชีปัดกวาดใบไม้ภายในวัดอยู่ ตะวันรู้สึกคุ้นๆหน้ากับผู้หญิงคนนี้ เขาจึงได้เดินเข้าไปทักนาง นี่น้องสาว มีอะไรให้พี่ช่วยไหมจ๊ะ ส้มโอ นางตกใจกับชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้า เขาก็คือตะวันสามีของนางในชาติที่แล้วนั่นเอง พี่ตะวัน ในที่สุดข้าก็ได้เจอพี่จนได้ พี่ตะวัน ตะวันงวยงงกับคำพูดของนาง เขาได้แต่ยืนเอามือเกาหัวและทำสีหน้างงๆ และส้มโอ นางก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้ตะวันฟัง ตะวันจึงได้นึกถึงเหตุการณ์ในคืนที่เขาเจอผีสาวครั้งแรก เขาจึงได้รู้ว่าส้มโอ เธอคือเมียของเขากับชาติมาเกิดนั่นเอง ตะวันกับส้มโอจึงได้แต่งงานกันในที่สุด พวกเขาได้กลับมาสมหวังกันอีกครั้งหนึ่งในชาตินี้ หลังจากที่นางผีสาวได้เฝ้ารอสามีของนางอยู่หลายภพหลายชาติ จบบริบูรณ์ ขอบคุณผู้ฟังที่ให้เกียรติติดตามรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สุดท้ายนี้ ขอให้ครอบครัวของคุณผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้ขออย่าให้มี ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ สำหรับกระผมวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ